Toyota Corolla Cross ขึ้นแท่น ส่วน Mazda CX-30 ขึ้นแซงค่ายอื่นไปเลยครับ และ Honda หายไปไหน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูยอดขายของรถที่เป็น Segment B-SUV Crossover ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง กันครับ ก็คือเดือนที่เพิ่งผ่านมานั่นเองครับ ถ้าใครอยากรู้ข่าวสารใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ เพื่อนๆเชียร์ค่ายไหนว่ามาเลยครับ มาดูตัวเลขกันที่อันดับที่ สิบ ก็คือ Subaru XV มียอดอยู่ ห้าสิบสาม คัน คันนี้อยู่ที่เดิมเลยนะครับ อันดับต่อไปคืออันดับที่ เก้า Toyota ซี เอช อาร์ เก้าสิบห้า คันครับ ต่อไปเป็นอันดับที่ แปด คือ mg zs หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คัน เห็นตอนนี้มีปรับปรุงรุ่นย่อย แต่ภายนอกก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ เอ็ม จี นี่ถ้าเดิน อี วี แบบเต็มตัวมากกว่านี้น่าจะได้ยอดดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ายอด อี วี ตอนนี้มากกว่ารถน้ำมันไปแล้ว อันดับต่อไปคืออันดับที่ เจ็ด ครับ haval jolion ขายไปได้ สองร้อยสี่สิบแปด คัน ทรงสวยงามๆ แต่โดนอันดับที่ หก คือ mg vs แซงไปครับ ก็คือได้ สองร้อยหกสิบสี่ คัน แซงมาติดๆเลยนะครับ ใกล้เคียงกันมาก ต่อไปเป็นอันดับที่ ห้า ครับ เพื่อนๆคิดว่าใครครับ ก็คือ Mazda CX-3 สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คันครับ ถือว่ายังขายดีอยู่นะ อันดับต่อไปเคยเป็นแชมป์ครับ ทายกันถูกหรือเปล่าครับ ก็คืออันดับที่ สี่ Honda hr-v นั่นเองครับ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน เห็นในกลุ่มเขาบอกว่าไม่มีรถส่งมอบเลย ไม่ทราบว่าอาจจะเกิดจากปัญหานี้หรือเปล่า เลยทำให้ยอดเหลือน้อยมากๆนะครับ จนตกมาอันดับ สี่ เพราะปกติเขาก็ควรจะใกล้ๆกับพวก Toyota เนาะ เราไปดูอันดับต่อไปคืออันดับที่ สาม ครับ Nissan Kicks ห้าร้อยเก้าสิบสี่ คัน คันนี้ถือว่าทำการตลาดได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยอดก็คงเส้นคงวาขายได้ดีเลยทีเดียว ต่อไปเป็นอันดับที่ สอง คือ Mazda CX-30 หกร้อยห้าสิบสาม คัน สุดยอดไปเลยครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นี่ขึ้นมาเป็นผู้นำอันดับที่ สอง ต่อไปเป็นอันดับที่ หนึ่ง เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากพี่ใหญ่อย่าง Toyota Corolla Cross ยอดเยอะมากๆเลยครับ คือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า คัน สุดยอดมากๆครับ ทำไม Toyota Corolla Cross ถึงไม่มีปัญหากันนะ เพราะว่าขายไปได้เยอะมากๆเลยครับ ที่ หนึ่ง ยินดีกับสาวก Toyota ด้วยนะครับ เพราะว่าที่ หนึ่ง อีกแล้ว ใครสาวกค่ายไหนบ้างครับ ที่อันดับไม่ขึ้นก็อย่าน้อยใจนะเพื่อนๆ แค่มีรถใช้ มองรถที่ตัวเองชอบ ได้ล้างรถทุกวัน แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์มาอัปเดตเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ